สวัสดีค่ะ ช่อเพชรนะคะจากบริษัท Thai Vinyter นะคะ บริษัท Thai Vinyter จำกัดเนี่ยเป็นผู้แทนจำหน่าย สินค้าแบรนด์ Leister จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะเป็นทั้งศูนย์บริการ ศูนย์สาธิตแนะนำเครื่อง และศูนย์ซ่อมที่มีมาตรฐานเดียวกันกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะวันนี้ทางบริษัทมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะขอนำเสนอเครื่องเชื่อมรุ่น Twinny T5 เป็นรุ่น Short Combi Wedge จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยตัวนี้ รุ่นนี้เนี่ยมีความพิเศษยังไง เครื่องสามารถเชื่อมแผ่นพลาสติกที่เป็นแผ่น PVC แผ่น PE สำหรับงานปูบ่อ งานบ่อขยะ อ่างเลี้ยงปลานะคะ ความพิเศษของมันก็คือมีหน้าจอ display สำหรับโชว์ในส่วนของอุณหภูมิ นะคะ แล้วก็ speed แล้วก็ Airflow ตัวนี้สามารถเชื่อมแผ่นพลาสติกบางสุดได้ถึง 0.3 มิลนะคะ และลำดับต่อไปนี้นะคะ คุณอัครวัฒน์นะคะ แนะนำวิธีการใช้งานของเครื่องลำดับต่อไปค่ะ
ครับสวัสดีครับ ส่วนเครื่อง Twinny T5 ตัวนี้นะครับ ใช้ไฟ 230 โวลต์นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 3,450 วัตต์นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานของเครื่องนะครับ จะมาแนะนำกันในขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะมาดูวิธีการใช้งานของเครื่องนะครับ ว่าการตั้งค่าต่างๆของเครื่องนะครับ เริ่มต้นเปิดสวิตช์ครับ สวิตช์จะอยู่ทางด้านหลังเครื่องครับ อันแรกนะครับเป็นตัวปรับตั้ง speed นะครับ เปิด speed นะฮะ การปรับตั้งเราสามารถปรับตั้ง บวกลบได้เลยครับนะฮะ บวกลบได้เลยนะครับ ตัวที่2นะครับ อุณหภูมิเรากดปุ่ม hold ครับ เลื่อน cursor ลงมาฮะในอยู่ในช่องของอุณหภูมินะครับ เราก็ปรับตั้งนะครับ ปรับตั้งได้เลยครับ นะฮะบวกลบได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเปิดอุณหภูมิครับกดแช่ครับ จะมีไฟขึ้นมานะครับ ไฟกระพริบนะครับ แจ้งให้เรารู้ว่าเครื่องกำลัง ทำอุณหภูมิปั๊มอุณหภูมิตามที่เราตั้งอยู่นะครับ เมื่ออุณหภูมิได้ตามที่เราตั้งนะครับไฟก็จะหยุดกระพริบนะครับ ต่อมานะครับ ปรับตั้งแรงลมนะครับแรงลมเหมือนเดิมครับกดปุ่มโฮนครับเลื่อนลงมานะครับ กดบวกลบได้เลยนะครับแรงลมนะครับตามที่เราต้องการนะครับ นะ
แล้วลักษณะพร้อมทำงานทั้ง อุณหภูมิและ speed มันจะเป็นยังไงฮะหน้าจอจะโชว์ว่ายังไง
ลักษณะพร้อมทำงานนะครับพร้อมทำงานก็คือไฟนะครับจะสังเกตดูหลอดไฟนะครับไฟที่กระพริบอยู่นะครับ ไฟที่กระพริบอยู่จะหยุดกระพริบนะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับตัวเลขในแต่ละในช่องนะครับ จะต้องเท่ากับที่เราตั้งนะครับ ตอนนี้เครื่องพร้อม ใช้งานแล้วทั้งอุณหภูมิทั้ง speed นะครับอุณหภูมิก็ได้แล้วทั้งบนและล่างเท่ากันนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องการปรับตั้งแรงกดนะครับแรงกดของเครื่องนะครับ ตัวปรับตั้งแรงกดก็จะมี ตัวล็อกอยู่นะครับก่อนอื่นเราต้องปลดล็อกก่อนดึงขึ้นหมุนบิดนะครับให้มันค้างอยู่ด้านบนนะครับเสร็จเราก็จะสามารถหมุนได้ครับแต่ถ้าเราไม่ปลดล็อกเราจะไม่สามารถหมุนปรับตัวนี้ได้เลยนะครับ ยกขึ้นบิดค้างไว้นะครับ การปรับตั้งการหาค่าศูนย์นะครับเรา หมุนขึ้นให้สุดนะครับ ขึ้นก็คือหมุนไปฝั่งลบนะครับหมุนไปทางด้านขวาครับ
ด้านไหนด้านลบด้านไหนด้านบวก
ลบจะอยู่ตรงนี้ครับจะมีลูกศรชี้ครับลบ บวกนะครับบวกอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะมีลูกศรชี้ให้ ว่าด้านไหนด้านลบด้านบวกนะครับ หมุนไปทางด้านลบให้สุดนะครับนี่คือค่าศูนย์นะครับ การปรับตั้งก็คือ จะนับโดยนับเป็นหน้านะครับหน้าละ100 นิวตันนะครับแล้วก็หมุนปรับไปเลยครับ หมุนบวกหมุนไปทางบวกนะครับเราจะเพิ่มไป100นะครับ200นะครับ300 400 500 600ครับก็อยู่ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ หมุนบิด ตัวล็อกนะครับ ลงร่องครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ยกขอดูยก ยกล็อกกับไม่ล็อก
นะฮะ การปลดล็อกครับยกขึ้นครับ นะฮะ ยกนะครับบิดนะครับให้มันค้างไว้นะครับ เราจะสามารถหมุนได้ นะฮะ
เอาลง
วิธีการเอาลงครับ บิดลงไปนะครับ ถ้ามันยังค้างอยู่ยังไม่ลงล็อกเราก็หมุนตัวล่างนะครับเนี่ยให้เข้าล็อก นะ ตัวปรับตั้งนะครับแล้วนับไปหน้าละ100 นิวตัน ก็ตามที่เราตั้งเลยครับว่าจะเอากี่ร้อยนิวตัน เราก็นับหน้าไปเลยหน้าที่1 2 3 4นะครับก็เรียงตามลำดับ นะครับการเข้าแผ่นนะครับ เข้าแผ่นล่างนะครับเข้าฝั่งนี้ฮะแผ่นล่าง เข้าจากด้านล่างนะครับ สอด ดันแผ่นเข้าไปให้สุดเลยครับให้ชนขอบนี้เลยฮะ เสร็จแผ่นบนนะครับแผ่นบน แล้วก็สอดเข้าไปจากด้านบนนะครับ พับเข้าไปนะครับเอา ชนให้สุดเลยก็ได้ครับ นะ ปึ๊บนะฮะ เสร็จนะครับ ตัวนี้จะมีไกปลดล็อกนะครับเอาหัวเข้าเชื่อมนะครับ สอดเข้าไป สไลด์หัว นะกดเครื่องนะครับ ในระยะที่เชื่อมอยู่นะครับก็เราสามารถ ปรับเครื่องนะครับ ขยับเครื่องให้แนวเชื่อมมันตรงได้นะครับ โอเคสุดนะครับสไลด์หัวออกครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ดูแนวเชื่อมครับ นะติดครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการสาธิตเครื่อง Twinny T5 เมื่อสักครู่ จะเห็นได้ว่าเครื่องนี้ใช้งานง่าย เชื่อมงานเร็ว มีความปลอดภัยในการทำงานจริง ๆ นะคะ สเปคของเครื่องข้อ 1 Digital Display สำหรับการตั้งค่าการแสดงผลของเครื่องจะมีทั้ง Speed Airflow อุณหภูมินะคะ ที่แสดงผลอยู่ตรงหน้าจอเลย ข้อ 2 ความเร็วในการเชื่อมเร็วกว่า Twinny T รุ่นปกติ 50% speed ของเครื่องเริ่มตั้งแต่ 0.1 ถึง 8 เมตรต่อนาที ข้อ 3 นะคะ มีระบบ Safety หรือ Mechanic Overload Protection ข้อ 4 ทรงพลังตัวนี้อยู่ที่ 3,300 วัตต์ มี Heating Power มากกว่าปกติ ข้อ 5 ใช้งานได้หลากหลาย เชื่อมได้ตั้งแต่ 0.3 มิลลิเมตรถึง 2.5 มิลลิเมตรที่เป็นแผ่น LDPE หรือ HDPE แผ่น PVC ที่มีขนาดบาง ข้อ 6 ใช้มอเตอร์แบบไร้แปรงถ่าน การ maintenance ของเครื่องเนี่ยจะน้อย ตัวเครื่องมีอายุการใช้งานยาวนาน เราดูแลรักษาและรับประกัน 1 ปีเลยนะคะ ติดขัดตรงไหนสามารถส่งมาที่ศูนย์ให้เราดูแลได้เลยค่ะ ค่ะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโองานเชื่อมเครื่องรุ่น Twinny T5 ในวันนี้ หากคุณลูกค้าได้ชมคลิปนี้แล้ว มีคำถามใด ๆ หรือต้องการข้อมูลทางด้านใด ไม่ว่าจะเป็นทางด้านข้อมูลของเครื่อง ข้อมูลทางด้านเทคนิค การเชื่อมเทคนิคต่างๆ สามารถติดต่อทางเราได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์นี้นะคะ 024166347-50 หรือ Facebook Thai Vinyter อีกช่องทางหนึ่ง Line แอดค่ะ @Thaivinyter มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ ทางทีมงานของเราเนี่ยมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะให้ข้อมูลกับทางลูกค้าที่ได้ติดต่อมานะคะค่ะ แล้วในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ ที่สละเวลาชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ